สวัสดีค่ะผมก็ช่องตุ๋งหนิงกระเกตแฟนเพจนะคะ หรือว่าตุ๋งหนิง ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะก็ตอนเช้า oh my god ก็คือมื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันดีนะคะ วันนี้ที่โกดังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ จัดเลี้ยงฉลองโกดังนะคะ เป็นวันที่แบบทุกคนนะคะจะต้องตื่นแต่เช้านะคะ เพราะวันนี้มีทำบุญด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานน้องๆแดนเซอร์ก็แต่งหน้าแต่งตัวเดี๋ยวเราจะพาวับไปแอบดูแล้วกันนะคะแรกนะคะเราก็จะลงไปออฟฟิศไปแล้วนะคะ น้องนนท์ก็หลังจากที่ทำผมให้น้องๆเสร็จน้องนนท์ก็มาจัดเอ่อเครื่องไหว้นะคะ ตอนนี้
โอ้ย จังไดล่ะบัดนี้
อะไรแม่
เตรียมเครื่องไหว้ช่วยน้องนนท์ค่ะ
ฮะ
แกะผลไม้เช็ดผลไม้พี่น้อง
บ่แม่นนึกว่า
Check one two check check one check two check two one check up two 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 check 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 two two check two one two check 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 two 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 check two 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 check two พี่โอเป็นไงวะ check two สวัสดีครับ one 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 two three two check two two check two one look two ก็ว่าก็มันก็นึกว่าจะมาห้านั่นนี่มันมัน เอ็ม จี เหมือนกันโอ้ยดูยี่ห้อไหมเป็น เช็ค
เอ่อ
two two one two เอากันนะ
Check one two check
ดู
ทดสอบ
เช็ค
ทดสอบหนึ่งสองสามสิบพร้อมอันนี้สิบพร้อมอันนั้นบ่มีหอดสิบ
เอาเอา
อันนั้นเร็วโหดสิบ
เอากันนะเก
One two
นี่นะคะนี่ก็
check one two
ไปเรียบร้อยนะคะ
check one two
อันนี้ส่วนมากก็จะเป็นอย่างละสาม
check one two
สามอย่างนะคะ แบบ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ check check สวัสดีครับ
นี่ก็คือบรรยากาศ
Check one two
อืม อีก ชื่อเช็ค
มาแล้วนะคะ
โต
สวัสดีค่ะคนสวย
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว้าว แต่งหน้าได้แล้วเหรอวันนี้ <laughs> พร้อมสู้แล้วเหรอวันนี้
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชา
เอ อ
มหาเตชะวันโต
ตอนนี้รอที่จะบวงสรวงนะคะตอนนี้ก็ทำพิธีอยู่นะคะตอนนี้
ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโพคาธิวโห อิมังมาลาปุผังสิงคลังอัคคีทานังปฏิปังพุทธัสสะกูเสมาธรรมสาว่าคณะไหนว่างนะครับ
น้องๆทีมงานแดนเซอร์นะคะวันนี้ หลังจากที่รำเสร็จนะคะ ตอนนี้นางเราก็คือหิวข้าว
ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอบพระคุณมากมายขอบพระคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง้
ไหนมีอะไรกินบ้างคะหนู โอ
แฟนคลับแสงทองฟินแลนด์แฟนคลับโตเกียวมิวสิกแฟนคลับทุกๆบาทขอบคุณนางรำสวยๆวันนี้ขอบคุณแม่คิงด้วยนะครับที่จัดสถานที่รอ
หนึ่งพักมีหนึ่งพักหนึ่งฝาดิ หนึ่งสอง โอ้มี หมกปลาด้วย โอ้ยกินข้าวแล้วตาแดงค่ะนะ
แม่คิงเป็นแม่หัวเรือไงแม่คิงแม่ยุ้ยนะครับผมปู
กินอะไรดีอ่ะ
ไป
เตอร์ในค่ำคืนนี้ในวันนี้ด้วยมือแรกตั้งสิบไพเป็นไพนะพี่น้องเด้อแล้วเรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะมีเซอร์ไพรส์อะไรรู้ไหมคือเรามีการแสดงร่วมกับทีมงานศิลปินภูไทยนักร้องเราขึ้นโชว์ด้วยเพราะว่าพ่อวีเตรียมโชว์ไว้ให้แล้วนะครับเราจะมาเช็คแต่ว่าตอนนี้เวทีพักอยู่
กินข้าวอะไร
คุณพ่อเรียนอยู่ที่จังหวัด
มีไข่พะโล้
เอาเนี่ยตักของยูเซ
อุดรธานีมุกเวทีมาจากอุดรครับพี่น้องเบิ่งที่หลังตอนนี้สิบโมงแล้วเวทีพักแสดงว่าอะไร
<laughs> มีข้าวเหนียวกับข้าวสวย
เนี่ยตักเขา
ตั้งบ่ายโมงบ่ายสองว่าเป็นอย่างเพิ่นมืออาชีพอยู่แล้วเพิ่นตั้งแป๊บเดียวบ่คือเฮาเด้เฮาหมอลำใหญ่เฮาตั้งสิบชั่วโมงผู้เด้
ฮัลโหลห้อย
เฮาหมอลำคณะใหญ่เฮาห้างใหญ่
พ่อกินข้าวและบอก
แดนเซอร์สองร้อยชีวิต
พ่อเอื้อง
คือ
ก็มากินกินแต่เหล่าเด้อเจ้า
ในนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูแผนที่เดินนะครับตอนนี้
เปิดน้ำเนี่ย
ในลานโกดังก็ ถ่ายรูปนะครับผมจัดโดยแม่คิงนะครับ
กินกินแต่เหล่าเด้อเจ้าเอิญน้ำเนี่ย
อ่ามีหมองประสงค์ครับมีอาสนะประสงค์จัดขึ้นมาให้พี่น้องได้มารวมทำบุญน้ำกันแล้วกันนี่เลยนี่ทีมงานเรานะครับคนที่ตื่นได้
คุณนายนะคะก็คือแบบ
เอาแม่ยุ้ยแม่ยุ้ยเราไม่ใช่
เดินได้แบบจึ้งมาก
อาจารย์ก้าก็มานะครับ
อันนี้ <laughs> เจ้าคือสะดุ้ง
ขอบคุณครับอันนี้จากพี่ดาวพี่ขวัญพี่แคตตี้พี่แตนนะครับทำบุญด้วยสาธุสาธุนะครับกับ
บ้องนี่แน่แห้งคือคัก
เจ้าคือหัว
มีทีมงานพี่แคตตี้ก็มานะครับพี่อูอีจากคอเรียก็มาตัวจริงเสียงจริงพี่อ้อยจาก
บรรยากาศวันนี้นะคะ
แจ่วฮอนที่เราใช้บริการทานกินตลอดขอบคุณนายนะครับผม
ทุกคนก็คือแบบทำเต็มที่มากๆนะคะ วันนี้รำบวงสรวงนะคะ จากทีมงาน
มหาปอนจากประเทศอังกฤษน้องกัตตี
แสงทองฟินแลนด์ตอนนี้ก็หิวข้าวพี่น้อง บรรยากาศช่วงเช้านะคะ
้ สีอีสาน
เออมันหวานแห้ง
ยินดีครับ
ตอนเช้านะคะ
อย่าไปใส่
อันนี้ก็ ทานข้าว
อย่าไปใส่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 เด็ดขาด
คุณนายแม่ก็มาทานข้าวกับลูกสาว
ไม่อยาก อย่าไปใส่
แม่ชอบทำบุญแม่พยอมทำบุญร่วม
น้องไม่คือ
ใส่น้ำปลาบอก
ด้วยในวันนี้
คนรำบวงสรวงเสร็จก็มาทานข้าวนะคะอันนี้ก็จะเป็นพิธีช่วงเช้านะคะ
ใส่น้ำปลาใส่ได้
ในระหว่างนี้ขออนุญาต
ทุกคนค่ะ เติมพลังก่อนพี่น้องมือแรงจวดๆกับศิลปินภูไทยนะคะบอกเลยว่าทุกคนมีเซอร์ไพรส์แน่นอนรอ
นะครับผมจัดโปรโมชั่นทักทายอ่า นะครับพี่น้องขออนุญาตจัดโปรโมชั่นรอ นะครับกล่องมันอยู่ใส
ชมด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะ
วันนี้นะครับผมแม่อย่างที่เราบอกนะครับโปรโมชั่นของเราเช่น
คาเฟ่เปิดอยู่บ่
อร่อยมาก
คาเฟ่เปิดบ่
กาแฟในตาเอสเปรสโซ่นะครับผมสูตรปรุง
คาเฟ่เปิดอยู่บ่
วันนี้เขาจะไม่เมาเพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปไร่
สำเร็จรูปนะครับแล้วก็ซองมาให้ดูหน่อยเอาก็ได้
เมา
<laughs>
นี่คือกาแฟนาริตะนะครับพี่น้องเป็นกาแฟที่ขายดีที่สุดในแบรนด์ของเราคือนาริตะนะครับพี่น้องเป็นกาแฟที่เขาขายมามาขายว่าแต่ลูกคนแหลกมาเรียนเนี่ย
เมากับสร้างเลยต้องไปน้ำมูเพราะดีแกขึ้น หลังจากที่เราเอ่อพาน้องกิจรำบวงสรวงเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือแฟนใหม่ของเราเอง น้องๆมานี่หน่อยค่ะ เบยพี่น้องเบิงจะเบิงตอนนี้ไว้เด้อ
ไปเบิ่งหมอลำไง
<laughs> จะเบิงตอนนี้ไว้เด้อเดี๋ยวจะมา before after
ไม่มีทาง
<laughs> ก็เห็นตอนผมสวยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอีกทีนึงเนาะทุกคนก็คงจะภาพจำภาพอ่านนักมวยน็อกได้นะจ๊ะ
เศร้าเนี่ย
<laughs> แบบจึงแห้งนะคะอันนี้พามาสระผมนะคะ พามาสระผมแล้วก็ได้ลอน ตอนแรกมันจะไปเบิ่งหมอลำถ้าเบิ่งโหลดบัดนี้จักไผเป็นไผมาแรง
ไปชมลำเด้
ไหนหันหน้ามาดูสิ เออ
ขอเงินหน่อยนะจะไปให้ติป
โอ้ งงมากมียี่สิบ
บ่ได้ดอก
หลังจากที่เราเอ่อพาน้องเกดลำบวงสรวงเสร็จนะคะ อันนี้ก็คือแฟนใหม่ของเราเอง น้องๆมานี่หน่อยค่ะ
อะไร นั่งแล้วค่ะนี่
เบยพี่น้องเบิงจะเบิงตอนนี้ไว้เด้อ
ไปเบิ่งหมอลำไง
<laughs> จะเบิงตอนนี้ไว้เด้อเดี๋ยวจะมา before after
ไม่มีทาง
<laughs> ก็เห็นตอนผมสวยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวอีกทีนึงเนาะทุกคนก็คงจะภาพจำภาพอ่านนักมวยน็อกได้นะจ๊ะ
เศร้าเนี่ย
<laughs> แบบจึงแห้งนะคะอันนี้พามาสระผมนะคะ พามาสระผมแล้วก็ได้ลอน ตอนแรกมันจะไปเบิ่งหมอลำถ้าเบิ่งโหลดบัดนี้จักไผเป็นไผมาแรง
ไปชมลำเด้
ไหนหันหน้ามาดูสิ เออ
ขอเงินหน่อยนะจะไปให้ติป
โอ้ งงมากมียี่สิบ
บ่ได้ดอก